ชาร์จแบตแล้วก็ลุก
ตั้งแต่จักโมง
โอ้โห ตั้งตี 5 ครึ่ง
ตั้งแต่ตี 5 จนตอนนี้ อั่น 10 โมงครึ่ง
มันบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเด้ เหมือนกับว่า
<laughs>
จักกูสิไปไสนะ
เออ เนี่ย คือบ่มีหมู่เล่นอะ แต่ว่าก็คือกูบ่ง่วงอะ กูบ่อยากนอนอะ กูย่างอยู่นี่ล่ะ
ข้าวคั่ว มากินยา มานี่ มานี่ มากินยา แต่ว่ามันสิรู้เรื่องไปแล้วเฮา
เห็นบ่ มันเว้าฮู้เรื่อง
ขอมือก่อนที่คนดื้อ
พู้นน่ะ
ขอโทษค่ะ ทำของขาดในบ้านเต็มยังไม่ได้เก็บเลย
เว้าฮู้เรื่องทุกอย่าง แต่ว่าบ่รู้จักคำว่านอน
เหมือนคันเป็นคนกับเปรียบเสมือนว่ายาบ้าดีดอีนี่
<laughs> ยาบ้าคืออะไรอะ
หั่น พาไปเฮ็ดเล็กมันก็ได้เด้ อุ้ย ไปหาบาส ไปเล่นกับบาสไปลูกไป โอ้ โอ้ แขนขาด แขนขาด หมาดุ หมาดุ วันนี้กินอาหารเม็ดนะคะ วันนี้ไม่กินอย่างอื่นนะคะ
บาส สวัสดีจ้า